กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวโคโนฮะกันทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้อยู่กันในช่องคามุย Channel นะครับผมวันนี้เรามาเล่นเกม Fishing War กันอีกแล้วนะครับของค่ายสเปซนะครับทุนห้าร้อย point เท่านั้นนะครับผมวันนี้เราก็มาเล่นกันที่ห้อง Junior นะครับที่ bet ละสิบ point ละกันนะครับผมเราปรับปืนอ่าสิบ point นะเออยิงกันไปครับ Thunder Hammer อันแรกมาก่อนเลยครับผม แล้วรอเลยครับ ดอกแรกมางี้ได้เท่าไหร่ครับผม ปึ๊บสี่ร้อยว่ะได้อยู่นะ มาไปกันต่อเลยแล้วกันนะครับเปิดประเดิมมาด้วย Thunder Hammer นะครับจัดว่าสวยอยู่นะ ตอนนี้เราไปกันต่อเลยนะครับผมเอาได้อันที่สองของไม่ใช่ของเราเนาะมั่วเลย
เจ้าคู่ควร
นั่นนะไปต่อ ยังไงมังกรฟ้าห้าร้อย point มาครับ ตอนแรกดากอนวิวนะ คูณเท่าไหร่อ่ะเข้าวงที่สองด้วยได้เท่าไหร่ครับโอ้โหคูณเจ็ดสิบนึกว่าจะลงมาวงคูณร้อยได้มันเจ็ดร้อยนะครับ ก็ใช้ได้อยู่นะตอนนี้เรามีกำไรนะครับ ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับผม เรายังมีกำไรอยู่นะอ่ะแพ็กเกจนะครับ แพ็กเกจมาใบล่างนี้ละกันนะครับผมเปิดปุ๊บเฮ้ยโอ้โหสองพันมาดิโอ้โหเดี๋ยวนี้เปิดแพ็กเกจ
เจ้าคู่ควร
Fishing War โคตรเลยโคตรแบบ โคตรได้อะเอาจริงๆแบบนี้นะ โอ้โคตรดีอะครับ อ่าตอนนี้ก็ปรับหน้าพาเลทนะครับผม และสำหรับใครนะครับที่สนใจนะอยากจะเข้าร่วมหมู่บ้านโคโนฮะของเราเนี่ยก็อย่าลืมดูที่ ใต้คอมเมนต์นะครับผม ตอนนี้กำไรของเราก็แบบ เยอะจัดๆ ตอนนี้เราก็ไปกันนะครับอีกสักหน่อยหนึ่งเราก็จะพอแล้วนะเพราะว่าเราได้กำไรมาเยอะแล้วแล้วก็มันตัดเข้าหน้าปลาพาเลทแล้วด้วยมันก็น่าเบื่อแล้วเนาะ ตอนนี้กำไรของเรานะครับก็อยู่ที่ประมาณ สองพัน นะครับ สองพันห้าร้อย อ้าวแพ็กเกจอีกแล้ว ใบนี้อ่ารอบนี้จะเปิดที่ใบ ใบกลางแล้วกันนะครับโอ้โหหนึ่งร้อยหกสิบ มาได้อยู่ แพ็กเกจหลักร้อยเนาะ นี่ครับไปยิงเศษหมดเราพอเลยแล้วกันนะครับผม อ่าโอเคครับเราพอกันเลยแล้วกันนะครับวันนี้เราก็ได้กำไรมาที่ สองพันห้าร้อย point นะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับวันนี้ก็เล่นค่อนข้างที่จะดีเลยนะ และสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมใครชอบก็อย่าลืม subscribe ไลค์แชร์แล้วกันนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยคลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ
ควันจากบุหรี่ที่คุณสูบมันลอยมาเข้าจมูกผมเป็น second hand smoking คุณเป็น smoker นี่นา สโมสรพนักงานสูบยา ผมก็แค่คนธรรมดาที่เดินเข้ามาในพื้นที่ที่เขาห้ามสูบบุหรี่และคุณก็เดินเข้ามาเพื่อหยิบบุหรี่และจุดสูบ